ฟุตบอลไม้จ้ะมาพี่บอลแบบยิงทีละหนึ่งเลยนะ
เอ๊ะ
ดูที่สมาธิอุ๊ยแรงมาก
โอ้ยเข้าไปเลยครับหนึ่งศูนย์ครับเก็บไว้ข้างหลังเลย
โอเคได้ลูกนี้พี่โบไม่พลาด
ไม่รู้ใครไม่พลาดเลยหรอ
อ้าว
เอ้า โอ้
แรงไปนะพี่ อ้าว
แรงแรงเหมือนกันนะน้อง เอ้าโถย
มันไม่ง่ายโอ้ยมันไม่ง่ายจริง
อ้าวสองศูนย์ครับใครห้าศูนย์ก่อนชนะนะครับ
เฮ้ย
เราไหวไหมอะ อุ๊ยโอ้โหเบาๆก็เข้า
ยังไม่เข้าเลยอะ
อ่ะให้ลูกให้ลูกแพ้
ไม่ไม่ไม่เรามีศักดิ์ศรีไม่ต้องมาอ่อนข้อให้เรา
เออ ก็เตรียมแพ้ไหมเถอะ
อ้าวได้ครับ
ให้ให้ให้เอา
ไปครับ
สงสารเขา
เฮ้ยไม่ต้องมาสงสารนะ
ปิดเกมให้มันจบๆไปเลยดีป่ะ อืมไป
ขอเล่นแบบว่ารัวๆได้ปะ
เอาดิ
มา เอาสีดำไปมายิงแบบรัวๆเลยนะใครหมดก่อนชนะนะ
โอเคได้เอารัวๆนะ
ไปอุ้ยมาสิครับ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 มาเอ้ย เอ้ย
เรียบร้อยครับ ไม่ว่าจะรัวหรือจะชัวร์พี่บอลก็เก็บหมดครับ
พี่โบเพ